สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมซันนี่นะครับ คอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคมนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ฟุตบอลไม่มีเตะเดี๋ยวจะมาคุยกันหนึ่งประเด็นนะครับ เป็นเรื่องของบุนเดสลีกา ที่กำลังจะมาเตะกันวันเสาร์นี้ครับ จะบอกว่าน่าดูสุดๆนะครับ เอาก่อนอื่นเลยนะครับ อขอฝากไว้ด้วยนะฮะ ก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามานะครับ ทางด้านซ้ายมือของผมนี้เลยนะฮะ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เนี่ย ถามว่าจะได้อะไรบ้าง ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ครับ ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี แน่ๆ รับทีเด็ดฟรีๆ แล้วก็อีกกระทอกหนึ่งเนี่ย จะได้สมัครกับเว็บ เอฟ เอ็ม เก้าเก้า Bet ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ฝากด้วยนะครับ สมัครเว็บนี้ผมรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวัง ที่นี่ดีแน่นอนแล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโบนัสยอดฝากให้ ทุกการฝากเงินทุกครั้งเลยครับ ได้โบนัสหมดเลย แล้วก็มีโบนัสยอดเสียนะครับ เออ นะครับ เขาจะตัดคืนให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกสัปดาห์ นะครับ อ่ะ ก็ ฝากด้วยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาก่อนเลย แล้วก็สมัครกับเว็บ เอฟ เอ็ม เก้าเก้า Bet นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรื้อฟื้นสถานการณ์ล่าสุดของบุนเดสลีกาในหัวตาราง แล้วก็รวมถึงความเคลื่อนไหวในกลุ่ม Big Six ของบุนเดสลีกานี่เป็นไง บุนเดสลีกามี Big Six ด้วยนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะ ไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ นี่คือทีมแชมป์เก่านะครับ เขาจะต้องไปเยือนยูเนียนเบอร์ลินนะครับ วันอาทิตย์นี้เตะวันอาทิตย์นะครับ ไบเยิร์นตอนนี้นะครับ มีข่าวดีครับ คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ ส่วน ที่ยังเล่นไม่ได้คือฟิลิเป้คูตินโย โกรองแตงโตลิโซ และนิคลาสซูเล่ พวกนี้นี่คือเจ็บยาวข้ามโควิดมาเลยนะครับ ส่วนอันดับสองนะครับ บาเยิร์นเนี่ยมีห้าสิบ ห้าสิบห้าแต้มใช่ไหมอันดับสองคือดอร์ทมุนด์มีห้าสิบเอ็ดแต้ม ห่างกันสี่คะแนน เอ่อดอร์ทมุนด์เนี่ยจะเตะก่อนเลยครับ เตะวันเสาร์เจอกับชาลเก้ เป็นรูดาร์บี้ครับ ดาร์บี้แมตช์ เมืองถ่านหินนะฮะ เล่นในบ้านนะสำหรับดอร์ทมุนด์ตอนนี้ขาดสี่คนเลยครับ ดอร์ทมุนด์มีปัญหาทีเดียว มาโครอยส์ ดานอาร์เซล ซากาดู อาร์เซลวิสเซล แล้วก็เอมเรชาน เจ็บอยู่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเกมสำคัญซะด้วยนะฮะ ส่วนอันดับสามตอนนี้คือ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ มีห้าสิบแต้มเห็นไหมครับ เบียดมาก ห้าสิบแต้มของไลป์ซิกเนี่ยจะต้องเล่นในบ้านเจอกับไฟรบวกนะครับ วันเสาร์ ไลป์ซิกตอนนี้ไม่มีวิลลี่ออบันนะครับ ที่เจ็บนะครับ แล้วก็ ตัวที่ตัวดังของพวกเขาอะทีโมแวร์เนอร์หรือว่าไดโยอุปเมกาโนก็ ตอนนี้มีข่าวย้ายทีมแบบ หนาหูมากๆนะครับ แล้วแต่ว่ายังมีข่าวดีนะ อิบราฮิมาโกนาเต้กับเควินคัมเพิลนะครับ ก็จะ กลับมาช่วยทีมได้หายเจ็บแล้วนะครับ อันดับสี่ครับ คือโบรุสเซียมึนเช่นกลาดบัคตอนนี้มีสี่สิบเก้าแต้มนะครับ ขยับมาทีละแต้มเอง จะต้องไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ขาดเดนิส ซากาเรียตัวเดียวนะครับสำหรับกลัดบัก นี่คืออดีตจ่าฝูงในช่วงครึ่งชั้นแรกนะครับ ที่ตอนนั้นเล่นดีมาก อันดับห้าคือไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับ มี สี่สิบเจ็ด แต้ม จะเตะวันจันทร์นะครับสำหรับเลเวอร์นะครับ ไปเยือนแวร์เดอร์เบรเมนนะฮะ ตอนนี้ไม่มีเควินโฟลันนะครับกองหน้าที่เจ็บนะครับ และก็อันดับ หก ครับ คือชาลเก้ศูนย์สี่นะครับ ตอนนี้มี สามสิบเจ็ด แต้มนะครับ ห่างเลเวอร์ สิบ แต้มเลย นะ จะต้องเจอดอร์ทมุนด์นี่แหละนะครับแต่ว่าสภาพทีมดีเยี่ยมเลยครับ เพราะว่าพวกที่เจ็บก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งซูอัดเซอร์ดา ซาลิฟซาเน่ รวมถึงแดเนียลคานิจิรีเนี่ย หายเจ็บแล้วนะครับ นี่คือสภาพคร่าวๆของ Big Six ของบุนเดสลีกาจะเห็นนะครับว่า อันดับ หนึ่ง ถึงอันดับ ห้า เนี่ย มันห่างกันแค่ แปด แต้มเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้น เก้า นัดที่เหลือเดือดสุดๆ น่าดูมากๆ บาเยิร์นดอร์ทมุนด์ไลป์ซิกกลัดบักเลเวอร์เนี่ยห่างกัน แปด แต้มเท่านั้นเอง ฉะนั้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกยังลุ้นสนุกด้วยแน่นอนนะครับ ส่วนชาลเก้เนี่ยจะเป็นอีกโซนแล้วจะเป็นโซนที่จะลุ้นไปยูโรปาลีกในโควต้าสุดท้ายก็จะต้องไปแย่งกับพวกวอล์ฟบวกหรือว่าฟรายบวกอะไรเงี้ยที่ที่ตามมานะครับ ผมมา preview คร่าวๆนะครับ แล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้ เดี๋ยวมีวิจารณ์แน่นอน แล้วเดี๋ยวรอดูกันนะครับ สนุกแน่ครับบุนเดสลีกาตอนนี้ลีกเป็นลีกที่ทั้งโลกกำลังให้การจับตามองนะครับ วันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับซันนี่ลาไปแล้ว สวัสดีครับ